จุกกรูสวัสดีครับอัจฉริยะลูกหนังกลับมาพบกันแล้วครับกับบอลคัดสรร3คู่เน้นๆครับไปที่คู่แรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลอาจเล่นด้วยฟอร์มที่น่าประทับใจจากเกมล่าสุดแต่ปัญหาของพวกเขาในซีซั่นนี้คือเกมนอกบ้านขณะที่ลีดก็กำลังหนีตกชั้นอยู่ด้วยเชื่อว่าไม่ใช่งานง่ายของหงแดงอย่างแน่นอนและเต็มที่ทีมเยือนอาจได้แค่บุกมาแชร์แต้มเท่านั้นฟันธงวางลีดสบายใจกว่าและคู่ที่2มาที่ศึกลาลิก้าสเปนเซลตาบีโก้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมายอร์กาเซลตาบีโก้ทำผลงานดีไม่แพ้จากการลงเล่นเจ็บเกมหลังสุดสวนทางกับมายอร์กาที่ไม่ชนะตลอด6เกมที่ผ่านมาทีมชาวเกาะยังทำผลงานนอกบ้านขาดความแน่นอนอีกด้วยดังนั้นเซลตาบิโก้ที่กำลังเล่นด้วยความมั่นใจจึงน่าจะสยบทีมเยือนตามเป้าหมายฟันธงเซลตาบิโก้โคตรโก้และคู่สุดท้ายมาที่เซเรียอาอิตาลีฟิออเรติน่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันตาฟิออเรติน่าพลาดเสมอในเกมล่าสุดแต่ก็แก้ตัวด้วยฟอร์มสวยๆในบอลยุโรปด้านอตาลันตาฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้เกมรับไว้ใจไม่ได้เท่าไหร่ช่วงนี้เจ้าถิ่นลุกดุดันคงคว้าชัยตามเป้าฟันธงวางฟิออเรติน่าน่าลุ้นสำหรับใครที่สนใจจะเป็นครอบครัวเดียวกันเรามีกลุ่มบอล VIP กว่า 5 กลุ่มการันตีด้วยสมาชิกกว่า 200-300 คนขึ้นทุกกลุ่มแอดไลน์มาได้เลยครับ @lr22 สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามและกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้อัจฉริยะลูกหนังด้วยนะครับจุกกรู